ฉันแค่อยากรู้วิธีช่วยแฟนฉัน
ถ้าคุณรู้วิธีแล้ว คุณจะกล้าทำเหรอ
หมายความว่ายังไง
คุณอย่าบอกนะครับ
แต่เราก็ต้องบอกความจริงกับเขานะคะ วิธีที่จะทำให้แฟนคุณออกมาได้ คือคุณต้องไปถ่ายรูปคนอื่น เพื่อโดนขังแทนแฟนคุณ
นี่หมายความว่า แฟนของคุณหลอกขายกล้องตัวนี้ให้ฉัน เพื่อให้ฉันใช้ถ่าย แล้วคุณถึงจะออกมาได้งั้นเหรอ
ฉันจะช่วยคุณเอง
เฮ้ย เจ้าโอ ผมจะช่วยคุณออกมาให้ได้
สวัสดีค่ะ ฉันอยากจะซื้อกล้องสักตัวค่ะ พอจะมีแนะนำไหมคะ
ผมไม่มีทางเลือกนี่ครับ
คุณนี่มันเลวจริงๆเลย ในเมื่อคุณได้แฟนกลับมาแล้วอ่ะ ฉันขอแฟนฉันกลับมาแล้วกันนะ